Rotring หรือว่า Rotting หรือว่า Rotting หรือว่า Lotting นะครับ แล้วแต่จะออกเสียง แบรนด์จริงๆ คือถ้าออกแบบ Deutschland จริงๆ ก็คือ Rotring นะครับ เขียนติดกันมันก็ ตัว T ก็ติดไปด้วยนะ Rotring Rot ROT นะครับ เท่ากับคำว่า red ก็คือสีแดง ส่วน ring นะครับ ring เนี่ยก็คือ ring ก็คือวงแหวนนั่นแหละ ชื่อแบรนด์เขาก็คือ red ring ก็คือแหวนสีแดงนะครับ บางคนอ่านว่า lotting rotting ก็ไม่ผิด เราเข้าใจอย่างนั้น เอาเป็นว่าเวลาเราเรียกมันก็ รู้เลยว่าอ๋อมันคืออันนี้นะครับ เหมือนที่เราเรียกมาม่าทั้งที่จริงๆมันเป็นไวไวยำยำโคคาหรือเป็นยี่ห้ออื่นนะก็เข้าใจว่าเป็นมาม่าหรือว่าเรียกว่าแฟบเรียกว่าซันไลอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ เอาเป็นว่าเข้าใจง่ายๆว่ามันคือ Rotring นะแบบ Deutschland แบบเยอรมันนะครับผม ตัวนี้เป็นดินสอกดนะครับ แบบที่เรียกย่อยลงไปใน specific ลงไปนะครับ ระบุลงไปย่อยลงไปอีกอะ รวมๆเขาจะเรียกว่า mechanical pencil mechanic ก็คือกลไก mechanical เกี่ยวกับกลไก pencil ก็คือดินสอ ดินสอกดนั่นเองนะ ถ้าแปลให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แต่ตัวนี้จะย่อยลงไปในประเภทของ mechanical pencil หรือ mecha pencil ญี่ปุ่นเรียกว่า sharp pencil หรือว่า knock knock ก็คือเคาะเคาะนะคือดินสอกด sharp คือดินสอที่ไม่ต้องเหลาอ่ะเพราะว่าเราเปลี่ยนไส้อะนะเราไม่ต้องมานั่งเหลาหัวมันอย่างเงี้ยนะครับ ลงไปลึกกว่านั้นคือเขาเรียกว่า clutch pencil หรือว่า clutch holder lead holder ซึ่งดินสอกดตัวนี้นะครับ ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณพันปลายปลายถึง 2,000 กลางๆ แพง แพงมากเลยนะครับ ผมซื้อเจ้าตัวนี้มาตั้งแต่ปี 2019 แล้วมั้ง 2019 2020 ประมาณนั้นใช้อยู่นานแล้วนะครับ เป็นดินสอกดที่ออกแบบมาสำหรับวาดภาพร่างภาพโดยเฉพาะนะครับจะวาดรูปจะเขียนอะไรพวกนี้นะครับ เราลองมาชั่งน้ำหนักเจ้าตัวนี้กันก่อนแล้วมาดู ดีไซน์กันนะครับ ว่าเขาออกแบบมายังไงทำอะไรได้บ้าง ทำไมมันแพง 25 กรัมเลยนะ หนักนะครับ กับดินสอกดด้ามหนึ่งส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 17 18 กรัมประมาณนั้นก็ถือว่าหนักแล้ว 25 กรัมเลย ความยาวของเขานะครับ เมื่อลองวัดตั้งแต่ปุ่มจนถึงปลายอยู่ที่ 5.8 นิ้วหรือ 14.6 เซนติเมตรกับ 25 กรัม ถือว่าหนักมาก ศูนย์ถ่วงหรือ gravity นะครับของเจ้าตัวนี้อยู่บริเวณกลางๆ ค่อนไปทางด้านหน้านิดเดียวนะครับ ถ้าค่อนเยอะมันจะอยู่ประมาณนี้ อันนี้อยู่ตรงกลางๆ เนี่ยประมาณแถวๆนี้นะครับได้ ซึ่งก็ทำให้ น้ำหนักนะครับไม่ได้ลงไปด้านหลังมาก ไม่ได้เทไปด้านหน้ามาก control เขียนวาดสะดวกนะครับ ตัวนี้ทำไมถึงผมไม่เรียกว่า mechanical pencil ธรรมดา เพราะว่าเขาใช้ไส้ 2.0 มม ไม่ใช่ 0.2 มม ของ Pentel นะครับ 2.0 ซึ่งไส้ขนาดนี้นะครับจะมีใน Staedtler Mars Techno นะ Mars Techno นะ แล้วก็ Draft Pencil Drafting Pencil แล้ว Clutch Holder เนี่ยหลาย ๆ รุ่นเลย ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ ส่วนหัวจะเป็นวัสดุโลหะทั้งหมดเลยนะครับ Grip Section ก็เป็นโลหะด้วย กันลื่นนะครับ ยาวเลยนะ จับแบบนี้ได้หมด หนึบมือมาก ๆ นะครับ เป็น grip ที่ ทำเป็นลักษณะเป็น diamond เป็น เหมือนกับหลามตัดนะครับ เล็กๆ คนไทยเรียกหลามตัดนะ ฝรั่งเขาเรียก diamond shape เป็นผลึกเพชรแบบเนี้ย แล้วก็ตัดครึ่งตรงกลางชุบได้เพชร2เม็ด นั่นคือผลึกของเพชรนะตามธรรมชาติ แหวนสีแดงเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์นะครับ เป็นโลหะนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเลย นี่ก็โลหะด้วยนะครับ วัสดุที่เป็นโลหะนี้ทำด้วย brass นะครับ หรือทองเหลืองนั่นเองนะครับทำให้มีน้ำหนักเยอะ พรีเมียมเลยแหละนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น mark สีเทา Rotring นะครับ Rapid Pro 2.0 Rapid นะครับ Pro 2.0 นี่ไม่ใช่เวอร์ชันนะครับ เป็นขนาดของไส้ คลิปเป็นคลิปโลหะทำสีดำด้านๆมา แล้วก็ body เป็นหกเหลี่ยม กันกลิ้งได้นะครับ ดีเลย ไม่ค่อยกลิ้ง เบรกได้แล้วก็ control สะดวกด้วย ส่วนท้ายจะมีจุกปิดนะครับ เป็นจุกปิดป้องกันไส้มันไหลออกมานะ แล้วก็เป็นโลหะเหมือนกันนะครับ ไม่มียางลบนะ อันนี้ใส่ไส้เข้าไป เป็นไส้ขนาด 2มิลลิเมตรนะครับ 2 มิลนะ ไม่ใช่ 0.2 2.0 ตัวนี้กลไกมันจะกดตรงตูดนะครับ1ทีชึก มันจะเลื่อนไส้ออกมาหน่อยนึง กดอีกทีชึบชึบชึบ เหมือนดินสอกดธรรมดาเลย แต่ไส้มันใหญ่ เห็นไหม เหมาะกับอะไรมั่ง เหมาะกับวาดภาพ ร่างแบบนะครับ drawing graph drafting grafting นะครับ แล้วก็เหมาะมาก ๆ เลยกับการทำข้อสอบ เพราะว่าไส้มันใหญ่เนี่ยระบายไม่กี่ทีก็เต็มแล้วนะไอ้ที่ฝนระบาย ซึ่งดินสอทำข้อสอบเนี่ยส่วนมากเขาจะแนะนำอยู่ที่ไส้ประมาณ9 09 นะครับ หรือว่า 13 นะครับ 0.9 มม หรือว่า 1.3 มม นะครับ แต่ตัวนี้ใหญ่กว่าอีก 2.0 เลยก็ระบายได้เร็วนะครับ ไม่กี่ทีก็เต็มเต็มช่องแล้วนะครับ กลไกของตัวนี้เหนือกว่าแล้วก็ดีกว่าตัว 300 ของแบรนด์เขาเอง แล้วก็ดีกว่า Mars Techno ของ Staedtler อีกนะครับ เพราะว่ากดทีนึงมันออกมาเป็นขั้นเป็นขั้นเออ มันก็ง่ายนะครับ แล้วว่าเราไงก็ตูดมันมีที่เหลาไหมไม่รู้นะตัวนี้ผมไม่มั่นใจก็แย่ไปแบบเนี้ยชุบแล้วก็หมุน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 เหลาหรือว่าแย่ทางนี้วะ น่าจะแย่ทางนี้มากกว่าแล้วหมุน มันก็จะขัดบริเวณหัวนะครับอันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนไส้มาก็ยังไม่ได้ใช้นะครับผมเติมไส้ก็เติมทางตูดได้เลย ไม่มียางลบอะไรมากมาย 1 คลิกก็ 1 เลื่อนนะครับ ซึ่งดีนะครับ หัวก็ดูเหมือนดินสอกดธรรมดาเลย ถ้าลองเทียบกับรุ่น 300 นะครับ This is Sparta 300 เล่นมุกควายๆนะครับ หัวมันจะเป็นแฉกๆแบบนี้นะครับ แล้วเวลากดออกมาเนี่ย ถ้านอนอย่างนี้มันจะไม่ไหลนะครับ ต้องคว่ำลงนะครับ มันจะออกมามากเกินอีกนะครับ คืออย่างเงี้ย เออ มันจะเกินเบอร์นะ มันจะออกมามากเกิน อันนี้ผมเพิ่งเหลามาแหลมเปียบเลย จะเป็นกลไกการจับหัวอย่างนี้ แล้วก็ 300 เนี่ย เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ ดูแบบดูราคาถูกกว่า วัสดุมันถูกกว่าเนาะ ธรรมดามันก็ถูก นี่ประมาณ 100กว่าบาทหรือว่า 200-300 ประมาณนี้นะครับอันนี้น่าจะประมาณ 2,000 ได้นะครับ ก็จะต่างกันที่วัสดุด้วย แล้วก็ Rapid Pro เนี่ย ข้อต่างกันของ Rapid Pro นะครับ ทุกตัวเลยนะ ก็คือ ถ้าเป็นตัว 2.0 เนี่ยกดมันก็จะเลื่อนออกมาทีละคลิกนะ แบบนี้เหมือนดินสอกดธรรมดาแต่ไส้มันโต แต่ถ้าเป็นตัว 0.5 กับ 0.7 เนี่ยเวลาคลิกออกมา sleeve หรือว่าหัวเนี่ย lead pipe เนี่ยมันจะซ่อนอยู่นะครับ กดออกมาถึงจะออกนะ จะเก็บก็กดค้างแล้วดัน นะครับ Rapid Rapid ที่แปลว่ารวดเร็วนะครับ Rapid Pro ก็กด หัวมีการโยกๆหน่อยนะครับ ไม่เหมือนรุ่น 800 รุ่น 600 500 นะครับ โอเค จบการรีวิวก็ประมาณนี้นะครับ เป็นดินสอกดที่แพงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้ได้นานมากๆ ดีไซน์ไม่เคยเปลี่ยนเลย มีสีอื่นไหมผมไม่ทราบนะครับ ถ้าจะมีผมว่าน่าจะมีสีเงินมั้ง แต่ผมชอบสีดำมากกว่า มันให้ความรู้สึกแบบดำด้าน ดูแบบดิบนะครับ ดูแบบ ดู solid อะบอกไม่ถูก ดูแบบแมนแมนผมก็ไม่ได้ว่ารู้สึกว่าต้องแมนตลอดเวลาหรอก แต่ผมรู้สึกว่าสีดำมันดูคลาสสิกดีนะครับ เป็นสีแบบเริ่มต้นของ เจ้า Rotring นะครับทุกรุ่นเลยนะครับ แม้กระทั่งติ๊กกี้เอง ผมก็ เคยเห็นตอนเด็กคือป๊าป๊าผมใช้ Rotring ติ๊กกี้สีดำนะครับ โอ้นานมากแล้วนะ30-40 ปีที่แล้วนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็น Rapid Pro นะครับ มี 0.7 ด้วยนะครับ สีอื่นมีไหมก็ไปตามกันเอง เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้นะครับ อันนี้ 800 plus นะครับ ก็จะเป็นรุ่นล่างลงมาจาก Rapid Pro อีก แล้วก็ล่างลงไปอีกก็จะเป็น 600 ซึ่งนิยมที่สุดแล้ว อันนี้ 500 โทษที 600 อยู่นี่ 600 นิยมสุดแล้วนะครับ 600 ก็มีทั้ง 0.7 0.5 500 500 นี่เป็นโลหะแค่ตรงนี้ 300 This is Sparta ไม่ใช่ผิดอัน This is Sparta 300 พลาสติกทั้งอันเลย นะครับ แล้วก็แบรนด์อื่นก็ Staedtler นะครับ เราเจอกันใหม่episode หน้านะทุกคน หวังว่าจะมีโอกาสได้ซื้อมาใช้แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันอีกนะครับ ในอนาคตนะ ตามงบประมาณ หมดนี่คือ หลายพันอยู่นะครับ บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.